เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
หากจะนึกถึงโลหะที่มีมูลค่าสูง สามารถนำมาทำเป็นเครื่องประดับใช้สวมใส่เพื่อความสวยงามได้หลากหลายแบบ เงินคงจะเป็นหนึ่งวัสดุที่หลายคนนึกถึง แต่ด้วยปัญหาการขึ้นรูปที่ต้องใช้เวลาและความชำนาญค่อนข้างมาก จึงทำให้นักออกแบบไม่สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างอิสระมากนัก แต่ด้วยการค้นพบวัสดุเงินชนิดใหม่ เรื่องเหล่านี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เชื่อไหมคะว่าเครื่องประดับเงินสวยๆที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ทำมาจากวัสดุอนุภาคเงินระดับนาโนเมตร หรือ nano silver clay ที่ขึ้นรูปได้ด้วยมือเปล่าทำให้เราสามารถปั้นเงินให้เป็นรูปทรงอะไรก็ได้ตามใจชอบ ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่ม และสีสันให้กับวงการเครื่องประดับค่ะ
ก็จะเริ่มต้นจากที่เราเนี่ยมีธุรกิจตัว Silver Nano แล้วเราก็มองเห็นโอกาสว่าสามารถให้ทุกคนเนี่ยปั้นตัว Silver Clay เนี่ยก็พอดีประจวบเหมาะกับจังหวะที่เราได้พื้นที่มา เราก็เริ่มมีการกระจายความรู้เรื่องสินค้านี้ครับ
แนวโน้มและทิศทางของธุรกิจประเภทเครื่องประดับเงินนั้นมีโอกาสเติบโตได้อีกมากในด้านการส่งออกค่ะ แต่สิ่งที่ผู้ประกอบการต้องพัฒนาเพิ่มขึ้น คือเทคโนโลยีการผลิต เนื่องจากต้องแข่งขันกับคู่แข่งในต่างประเทศ ทั้งในด้านคุณภาพและรูปแบบนั่นเองค่ะ
ตัว Silver Clay เนี่ยสามารถที่จะปั้นออกมาเป็นรูปทรงอิสระ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐาน เพียงเริ่มต้นเนี่ยเข้ามา take course ของเราเนี่ยก็สามารถจะปั้นเครื่องประดับได้ภายในระยะเวลาอันสั้น
ด้วยลักษณะพิเศษของเจ้า nano silver clay ที่คล้ายกับดินน้ำมันนี้ จึงง่ายต่อการขึ้นรูปค่ะ โดยทำได้ด้วยการปั้น พิมพ์ลาย ลอกลาย ทำให้นักออกแบบไทยสามารถแสดงฝีมือด้านการออกแบบได้อย่างเต็มที่ เพราะไม่ถูกจำกัดด้วยอุปสรรคเดิมๆเหมือนที่ผ่านมา
เราต้องการจะพัฒนาสินค้าที่เป็นนวัตกรรมให้มีพัฒนาการขึ้นมา แล้วก็ไปสู่ตลาดโลก
คุณธีรศักดิ์บอกกับเค้กว่า หากใครอยากลองทำเครื่องประดับเก๋ๆแบบนี้ด้วยตัวเองก็สามารถลองทำได้ที่นี่เลยค่ะ โดยใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งทางร้านจะมีนักออกแบบไว้คอยแนะนำการสร้างสรรค์ผลงานอีกด้วยล่ะค่ะ
การเริ่มต้นทุกคนเลยนะครับ อย่างน้อยคงจะมีใจรักที่อยากจะทำอะไรสักอย่างให้ประสบความสำเร็จ คือจะเริ่มจากความตั้งใจของทางผู้ประกอบการเอง
เทคโนโลยีหรือนวัตกรรมคือคำตอบที่สำคัญของโลกธุรกิจในวันนี้และวันข้างหน้า อย่าลืมที่จะเรียนรู้และวิ่งตามให้ทันเพื่อก้าวสำคัญของธุรกิจคุณนะคะ คุณผู้ชมคะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ เช่นเคยค่ะ ข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้เค้กลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เพื่อนคู่คิด